หลงคุณอย่างหนักแต่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ มี 3 กองให้เลือกนะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ค่ะ มาดูกองแรก 8 ไม้เท้า Death และ The Fool นะคะ คนคนนี้ก็คือคนที่เขากับคุณมีการเลิกลากันไปแล้ว ต่างคนต่างเป็นอิสระต่อกันแล้วอะค่ะนะคะ เขายังคงรักและคิดถึงคุณ แล้วก็ตอนนี้เวลาเนี้ยอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆนะคะ เป็นคนที่คุณจบกันไปแล้วนะ กองที่ 2 3 ดาบ 6 ดาบ และ 6 ไม้เท้านะคะ คนคนนี้ก็คือคนที่คุณ move on มาจากเขา หรือเขา move on ไปจากคุณนั่นเองนะคะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ หรืออาจจะมีเรื่องราวของบุคคลที่3นะคะ มือที่ 3 เข้ามาแทรกแซงทำให้คุณเสียใจอย่างหนัก คนคนนี้ยังคงรักและยังคงหลงคิดถึงคุณนะคะ อยากที่จะกลับมาเอาชัยชนะ เอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง กองที่ 3 1 เหรียญ 10 ถ้วย 2 ถ้วยนะคะ คนคนนี้นะคะที่รักคุณหลงคุณมากก็คือ คนที่คุณรักกันอยู่เนี่ยนะคะ คนรักของคุณ คนในครอบครัวของคุณเนี่ยค่ะ สามีหรือภรรยาคุณเนี่ยแหละค่ะ เขาทั้งรักทั้งหลงทั้งมั่นคงทั้งจริงจังจริงใจยังคงซื่อสัตย์ต่อคุณมากๆ คนคนนี้นะคะ